สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ปืนยิงหนังสติ๊กกันนะครับ สิ่งที่ควรรู้ก่อน ที่เราจะซื้อปืนยิงหนังสติ๊กนะครับ ผมอยากบอกว่ามัน ยิงยากมากเลยนะครับ ร้านไหนที่บอกว่าแม่นก็ กว่าเขาจะแม่นเขาก็ซ้อมมานะครับ นี่ครับมีปัญหาอยู่ที่แบบนี้ครับ เราต้องขยับลูกเหล็ก ให้ได้สัดส่วนกันนะครับ ถ้ายางเรา ไม่เท่ากันนะครับ มันจะทำให้ลูกออกซ้ายออกขวานะครับ การปรับลูกเหล็กก็ยากเอาเรื่องนะครับ แล้วก็มาตัวนี้อีกครับ เราต้องตั้งให้ตรงนะครับ กับตัวนี้ครับให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ มันก็ยากเอาเรื่องนะครับ ถ้าเราซื้อเข้ามาก็อาจจะตรงนะครับ แต่เวลาเราเปลี่ยนสาย ยางใหม่หรืออะไรนะครับ เราต้องพยายามให้ลูกเหล็กเท่ากันหมดนะครับ ให้สายเท่ากัน ถ้าสายไม่เท่ากันมันจะออกซ้ายออกขวานะครับ การเล็งด้วยตาเปล่ามันจะยากมากเลยนะครับ กว่าจะตั้งศูนย์ได้กว่าจะตั้งอะไรได้นะครับ ไม่แม่นเหมือนที่เขารีวิวนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบยิงขวดน้ำให้ดูนะครับ ระยะไม่เกิน ห้าเมตรครับผม ห้าหก เมตร ผมว่าระยะ ห้าหก เมตรก็ไม่น่าจะเหลือนะครับ ระยะแค่นี้ ถ้ายางตรงนะครับ แต่ส่วนมากเราจะออกซ้ายออกขวาครับ ยาง ตั้งยากมากเลยครับ ผมใช้เป็น ลูกเหล็ก แปด มิลครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ในระยะ ห้า เมตร ไม่เหลือนะครับ ระยะ ห้า เมตร เดี๋ยวมาดูเป้ากันนะครับ ขวดน้ำนะครับ ระยะห้าเมตร ไม่ทะลุนะครับ คิดว่ายิงนกจะตายไหมครับไม่ตายครับผม ยางสองเส้นนะครับ ถ้าเราเพิ่มยางแรงดีดเป็น ห้าเส้นอาจจะไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองระยะสิบเมตรให้ดูนะครับ ว่าจะโดนหรือเปล่า ระยะสิบเมตรครับผม ระยะสิบเมตรก็ยังโดนอยู่นะครับ แรงดึงสีนะครับ ไม่เข้านะครับแบบเนี้ย ที่โฆษณาว่าแรงแรงแรงนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เขาใช้ กระป๋องบางนะครับ อย่างน้อยต้องใส่ แรงดึงสิบนะครับ เดี๋ยวลองระยะสิบห้าถึงยี่สิบเมตรกันครับ
อะไรก็พอละ
โดนอยู่นะครับ แล้วแต่ฝีมือของเราและการ ตั้งสายตั้งอะไรนะครับ ไม่ง่ายนะครับผม มันจะยากอยู่ที่การตั้งตัวนี้นะครับ จะตรงหรือไม่ตรงยังไง ออกซ้ายออกขวา แต่แค่แรงดึงสีไม่พอนะครับ ยิงขวดน้ำไม่ทะลุนะครับ แสดงว่ายิงนกไม่ตายนะครับ ระยะห้าเมตรยังไม่ทะลุเลย ไอ้พวกที่บอกว่าแรงแรงๆครับ มันโกหกขายของครับผม ของผมระยะชัก หกสิบห้านะครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบ ก็ถือว่าตามมาตรฐานที่ เขาขายกันนะครับ แต่ก็ยังแรงไม่พอครับผม ต้องเพิ่มแรงดึงเป็น สิบเส้นนะครับ ข้างละห้า ใครที่จะเลือกซื้อก็ ควรดูคลิปนี้ก่อนนะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เขารีวิวนะครับผม อยู่ที่การ ตั้งยางนะครับ ตั้งลูกเหล็กตัวนี้นะครับ ไม่ชัดนะครับ ขออภัยด้วย นี่นะครับ ลูกเหล็กตัวนี้ต้องเท่ากันนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ถ้าเราใช้ สิบเส้นก็ต้องให้มันเท่ากันทั้งสิบเส้นเลยนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนของเราด้วยนะครับ ว่าจะแม่นยำแค่ไหน ผมว่าถ้าจะซื้อพวกปืน ยิงหนังสติ๊กน่าจะใช้พวก ปืนยิงปลานะครับ จะแม่นยำกว่าและก็แรงกว่านะครับ พวกยิงลูกเหล็กแบบนี้ก็ยากเอาเรื่องนะครับ